คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 65 นะครับ มาแล้วนะครับ หนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับ หนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมเดลินิวส์นะครับ ให้หลัก 5 หลัก 2 หลัก 9 หลัก 6 หลัก 3 หลัก 0 หลัก 7 หลัก 5 หลัก 2 หลัก 9 หลัก 6 หลัก 3 หลัก 0 หลัก 7 นะครับ เน้นนะครับเน้นหลัก 5 หลัก 6 นะครับ เน้นหลัก 5 หลัก 6 นะครับ ชอบแบบไหนจับคู่เลยนะครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเดลินิวหนังสือพิมพ์เดลินิวนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ แบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบก็จัดนะครับ ท่านผู้ชม ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชมเดลินิวไปแล้วนะครับบางกอกทูเดย์นะครับหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์นะครับงวดวันที่ 16 มิถุนายน 65 นะครับบางกอกทูเดย์นะครับให้หลัก 5 หลัก 2 หลัก 1 หลัก 7 หลัก 0 หลัก 1 หลัก 5 ให้หลัก 5 หลัก 2 หลัก 7 หลัก 0 หลัก 1 หลัก 5 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับบางกอกทูเดย์นะครับหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์นะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ชอบแบบไหนก็จัดเลยนะครับ จับคู่เลยนะครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ งวดนี้ก็มันๆเฮงๆนะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายนนี้นะครับ ตามต่อเลยนะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 65 นะครับ เลขชนนะครับ เลขชนนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม 20 50 70 20 50 70 52 72 75 52 72 75 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขชนนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ งวดนี้ก็โชคดีมีโชคนะครับ ถูกหวยทุกทุกท่าน รวยรวยทุกทุกคนนะครับ งวดนี้นะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจนะครับทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ มันๆเฮงๆ ทุกทุกท่าน ทุกทุกคน อย่าเจ็บ อย่าจน รวยรวยรวยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพกราบสวัสดีครับ